โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Rise of Eros กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้นะครับมีกิจกรรมเข้ามาใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการนะครับ มาดูรายละเอียดกิจกรรมกันนะครับ ว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ มีในส่วนของโค้ดมาแจกกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวรอใส่กันในช่วงท้ายคลิปละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับในส่วนของ กิจกรรมนะครับอีเวนต์นะครับ กดเข้าไปที่อีเวนต์เลยนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับได้เกริ่นเอาไว้เนาะก็ เป็นกิจกรรมนะครับเกี่ยวกับ Sky Music Festival นะครับนี่เลย ซึ่งตอนนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ Story นะครับ แล้วก็ Battle นะครับมี สอง อันนี้เนาะ นะครับ ในส่วนของ Story นะครับ ก็เหมือนกิจกรรมที่แล้วแล้วมาเลยนะครับ ก็จะเป็นการในส่วน ของเก็บนะครับในส่วนของ Point นะครับ นี่เลยนะครับเป็น Event Point นะครับสัญลักษณ์ตัว P เหมือนเดิมเลยนะครับ เจ้า Point เนี่ยนะครับก็ จะไปแลกนะครับในส่วนของไม่ใช่แลกนะครับ เป็นการสะสมเฉยๆนะครับ แล้วก็ ถ้าสะสมถึงจำนวนที่เขากำหนดเนาะเราก็จะได้ในส่วนของ ของ รางวัลนะครับ เหมือน ที่แล้วมาเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ สำหรับ กิจกรรมนี้นะครับ ผมก็จะเก็บ นะครับในส่วนของ point ประมาณ สามหมื่น ก็พอนะครับนี่เลย เท่าที่ผมคิดไว้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนทุกคนจะเก็บเท่าไหร่ก็แล้วแต่เลยนะครับ ว่าใครมีในส่วนของ Stamina นะครับ เยอะมากน้อยแค่ไหนเนาะนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของ Story นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Battle นะครับ อันที่สองนะครับข้างล่างตรงนี้เนาะอันที่สองนะครับที่เป็น Battle นะครับ Battle ก็ จะเป็นในส่วนของเก็บในส่วนของ wristband นะครับ wristband ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อสายรัดข้อมือนั่นเองนะครับ อารมณ์เหมือนไปเที่ยวคอนเสิร์ตนะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็น เอ่อเกี่ยวกับในส่วนของ เกี่ยวกับ Music Festival เนาะก็น่าจะเป็นคอนเสิร์ตนั่นแหละครับ เขาก็จะมีนะครับในส่วนของ ให้เราสะสมนะครับ นั่นก็คือเจ้า สายรัดข้อมือนี่เองนั่นเองนะครับนี่เลย ส่วนในสายรัดข้อมือนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ กดไปที่ Store นะครับ แล้วก็จะเป็นการแลกนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ นี่เลย แต่มีข้อจำกัดนะครับ เปลี่ยนแปลงไปนิดนึงนะครับ ในส่วนของหน้าแรกที่จะแลกนะครับ ในส่วนของหน้าแรกนะครับ ก็จะไม่มีในส่วนของสายแท้งนะครับ กับสายโจมตีนะครับ สมุดสีทองเนาะไม่มีนะครับ หน้าแรกก็จะมีแค่ในส่วนของสาย heal นะครับ แล้วก็ support หน้าที่สองก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็แอบเสียดายนิดนึงนะครับสำหรับคนที่อยากจะเก็บในส่วนของสายแท้งกับสายโจมตีเนาะก็ไม่มีนะครับ นี่เลยมีแค่สาย support กับสาย heal นั่นเองนะครับ มาที่หน้าที่สามนะครับ หน้าที่สามก็มีครบเลยนะครับ นี่เลยมีทั้งสี่สายเนาะก็จะเป็นสายโจมตีสายแท้งนะครับ สาย heal สาย support นะครับ มีครบเลย แต่หน้าที่สองกับหน้าที่หนึ่งนะครับ ไม่มีสายโจมตีกับสายแท้งนั่นเองนะครับ นี่เลย ก็หลักๆแล้วนะครับ ก็ทุกคนนะครับ น่าจะเลือกแลกเป็นอันดับแรกๆเลยก็คือตั๋วสีทองนั่นเองนะครับ ที่ขาดไม่ได้เนาะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่เนาะก็มันเหมือนกิจกรรมที่มันผ่านมานั่นแหละครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะแต่ว่าเอ่อน่าเสียดายนะครับ ตรงที่ quest เนาะที่เราสะสม point นะครับ ปกติแล้วนะครับ จากกิจกรรมเก่าๆเนาะก็จะมีในส่วนของเราสามารถสะสมแล้วก็ได้รับในส่วนของตัวละครใหม่อะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับ มีแค่อันนี้น่าจะเป็น background นะครับ นั่นก็คือภาพพื้นหลังนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับอ๋อเกือบลืมไปนะครับ ยังมีในส่วนของตัวละครใหม่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ คร่าวๆกันนะครับ นี่เลยตู้ summon นะครับ ในส่วนของตู้ใหม่นะครับ ก็จะมีเป็นนี่เลยครับ ตัวที่ผมได้ spoil เอาไว้นะครับ แต่ผิดพลาดไปนิดนึงนะครับ ในส่วนของอินาเซะนะครับอินาเซะเป็นสาย heal นะครับทุกคนอินาเซะ Scholar นะครับ ชื่อของเขานั่นเองนะครับ ในส่วนของไอรีนนะครับไอรีนจะเป็น Bunny Hop นะครับ Bunny Hop ก็จะเป็นในส่วนของสาย support นะครับ นี่เลยประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าแต่ละตัวก็สองตัวนี้เนาะว่าทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับ วิธีการเล่นเล่นยังไงจัดทีมอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ โอเค ก็คร่าวๆก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คลิปนี้นะครับก็ มีในส่วนของโค้ดมาแจกอีกแล้วเนาะ ก่อนจะจากกันไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา ใส่โค้ดกันสักหนึ่งโค้ดละกันนะครับ พอดีได้โค้ดมาล่าสุดนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูเลยครับ มาดูกันครับว่าจะได้ไหมโอเคครับ แปดแปดนะครับแล้วก็ C ตัวใหญ่นะครับ C ตัวใหญ่นะครับแล้วก็หนึ่งครับ แล้วก็ M ตัวเล็กนะครับ แล้วก็ H ตัวเล็ก นะครับแล้วก็ B ตัวใหญ่ครับ R ตัวเล็กครับ แล้วก็ W ตัวเล็กนะครับแล้วก็ E นะครับ แล้วก็ L ตัวใหญ่ครับ โอเคกดตกลงนะครับกดโอเคเข้าไปครับ โอเคครับใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในจดหมายกันนะครับว่าจะได้เป็นอะไรเนาะ โอเคครับ เปิดออกมาเป็น อือหือก็ น้ำยาสเตมิน่าขวดสีทองนะครับแล้วก็เงินอีก ห้าหมื่น นั่นเองนะครับประมาณนี้เลย นะครับสำหรับ โค้ดล่าสุดนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับก็ ลองเอาไป ดูกันได้นะครับว่าจะแลกอะไรยังไงเนาะสำหรับผมแล้วก็คร่าวๆนะครับ ยังไงตั๋วก็ต้องแลกนะครับ แล้วก็ ในส่วนของสมุดสีทองนะครับ หลักๆเลยนะครับประมาณนี้เนาะ สมุดสีทองแล้วก็สมุดสี เขาเรียกสีอะไรอ่ะอันนี้น่าจะเป็นไม่ใช่สมุดเนาะอันนี้จะเป็นใบ เขาเรียกใบอะไรสักอย่างนะครับอันนี้สมุด นะครับอันนี้เป็นใบ เขาเรียกว่าใบอัปเกรดแล้วกัน <laughs> ง่ายๆนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้เนาะก็อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมเลย ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามารับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ